ตาพร่ามัวมองไม่ชัดเห็นภาพซ้อนแก้ไขยังไงดีนะคะ วิธีการดูแลสายตาสำหรับวัย สี่สิบ บวกเราจะทำยังไงมาฟังกันนะคะ ก่อนที่จะไปฟังนะคะฝากกดติดตามช่องหมอยาอยากเล่าไว้ด้วยนะคะ หากใครอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ หรือว่าอายุยังไม่ถึง สี่สิบ ปีนะ แต่เริ่มมีอาการตาพร่ามัวนะคะ ตาสู้แสงไม่ได้ มองภาพไม่ชัด บางคนเห็นภาพซ้อนปวดตาตาขุ่นนะคะ อาการเหล่านี้นะคะ เป็นสัญญาณเตือนของปัญหาสุขภาพตาของวัย สี่สิบ บวกเลยนะคะ ซึ่งถ้าหากไม่ได้รับการดูแลนะคะ อาจจะอันตรายถึงขั้นสูญเสียการมองเห็นได้เลยนะคะ จริงๆแล้วนะคะโบก็เริ่มมีอาการตาพร่ามัวเนาะตาสู้แสงไม่ได้นะคะ ยิ่งวันไหนนะที่เราทำงานหน้าจอมือถือหน้าจอคอมตัดต่อนานๆนะคะ ก็จะเริ่มมีอาการนะ มีปวดตานะคะ แล้วก็บางครั้งนะคะ ตอนกลางคืนเนี่ยอาจจะมองเห็นภาพเบลอๆไม่ชัดเลยนะคะ อันนี้เป็นอาการที่โบกังวลเลยนะ หลังจากนั้นนะคะโบก็เริ่มหางานวิจัยเนาะว่าจะมีสารสกัดธรรมชาติอะไรบ้างนะคะ ที่จะช่วยดูแลเรื่องของสายตาของเรายืดอายุให้ใช้งานได้นานนะคะโบก็ไปเจอสารสกัดของหญ้าฟั่นนะคะ ซึ่งอุดมไปด้วยสารกลุ่มแคโรทีนอยด์อย่างโคซิน โคเซทิน และก็ซัลฟานอลนะคะ ที่มีงานวิจัยพบว่าช่วยชะลอจอประสาทตาเสื่อม ลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจกและก็ต้อหินได้ด้วยนะคะ